ก็มีส่วน ที่ จะ ประคับประคอง ในแต่ละวัน ให้ผ่านพ้น ไปด้วย การ สดับตรับฟังธรรม ในวาระโอกาสนี้ไม่ว่าการเฉลิมฉลอง สนอง ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่ เตรียมเนื้อเตรียมตัวมาเพื่อเป็น กำลังใจ เพื่อที่จะได้ร่วม ปักธงไว้ในใจ ไปพร้อมกันว่า เป็นมนุษย์นั้นสุดแสนดีมีโอกาสเนี่ย มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่า สัตว์ทั้งผอง ก็เลยขอเรียนเชิญ ญาติธรรมท่านผู้ชมทั้งหลายร่วมกันนึกและตรึกตรอง ยึดพระธรรมมาประคองกับดวงใจ เพื่อจะเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยในภายหน้า เป็นปัญญาบารมีที่แจ่มใส เพื่อป้องกันไม่ให้เราหลงเพลิดเพลินเวลาเราดำเนินชีวิตไป เชิญท่านผู้ชมทั้งหลาย เปิดใจรับมาสดับธรรม เพราะว่าธรรมนี้มันเป็นที่มาของบุญ มันเป็นการสร้างความอบอุ่นอยู่ข้างใน มันแปรสภาพจาก บุญในการติดตามรับชมแล้วก็ติดตามรับฟังมัน เกิดบุญเอาไว้ที่ใจ แล้วมันก็จะตามเราไปในทุกๆที่ ของมีค่าอย่างอื่นที่เรามี ทิ้งทันทีตอนที่เราตาย ของมีค่าอย่างอื่นต้องรักษา เพราะกลัวว่า จะมีคนมาลักเอาไป มีมาก ก็อาจจะเป็นทุกข์ใจ เพราะว่ากลัวคนร้ายเข้ามาแย่งชิงเอาแต่บุญเนี่ย ไม่ต้องกลัวหาย เป็นหรือตาย ก็อยู่กับเราจริงๆ ไม่ต้องกลัวคนแย่งชิงเพราะความจริง บุญ ต้องสร้างเอง ต้องทำเอง นั้นการสร้างบุญ การสร้างความดี การสร้างบุญญาบารมีวาสนา ท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านทั้งหลาย นั้นการที่จะสร้าง บุญภาวาสนา เรียกว่าสร้างบุญได้ง่ายๆเนี่ย <coughs> เพียงแค่ว่า อย่างน้อย การสร้างวาสนาจะดี การสร้างบารมีให้เพิ่มขึ้นเนี่ย ทำแค่3อย่างนี้ก่อนไหม อย่างแรกคือ แกล้งตาบอดเสียบ้าง ในบางครั้ง เพื่อระวังจิตให้ไม่หวั่นไหว 2. แกล้งหูหนวกเสียบ้างช่างเป็นไร ดีกว่าไปฟังทุกเรื่องเปลืองเวลา 3. แกล้งเป็นใบ้เสียบ้างในบางที่ ย่อมจะดี พูดบ่นเหมือนคนบ้า ปิด หูปากให้สนิทและปิดตา เพื่อป้องกันปัญหา มากวนใจ เพียงเท่านี้เราก็สร้างบารมีบุญใหญ่แล้ว คำว่าบารมีบุญใหญ่ ในความหมายนั่นน่ะแปลว่า เป็นการสร้างบุญญาบารมีวาสนาที่ดีของสัตบุรุษ ในหลายรูปแบบ ในที่นี้ จะอ้างเอารูปแบบของคนดีรูปแบบที่หนึ่ง รูปแบบของคนดีเรียกกันว่าสัตบุรุษ ในที่นี้นะหมายถึงอย่างย่อก็คือเป็นคนให้แล้ว ก็มั่นใจเชื่อใจเต็มใจดีใจ ตัวศรัทธานี่คือมั่นใจ ในขณะให้ดีใจ แล้วก็หลังให้แล้วชื่นใจ อย่างนี้เขาเรียกว่าให้การสร้างบารมีคุณงามความดีโดยเคารพ มันก็เป็นสัตบุรุษบุญ คนดีเขาให้ทานกัน ได้3อย่าง 2 การแบ่งสรรปันแจกช่วยเหลือกันแล้ว ให้ทานโดยยำเกรง ก็คือ มั่นใจในบุญดีใจในบุญปลื้มใจในบุญของตนเองแล้วก็เคารพให้เกียรติกับผู้ให้ ผู้ที่จะได้รับ เราเลือกเอาแต่คนที่ดี เลือกเอาคนที่มีบุญมีศีลมีธรรม มี ความสะอาด มีความเคารพในบุญ เราเลือกเอาแต่คนที่ รู้จักพอเพียงไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ได้ จะเห็นได้ว่า ผู้ให้ ก็พอใจ ที่จะให้ และผู้รับ ก็เต็มใจดีใจปลื้มใจ ที่จะรับ ดังนั้นบุคคลทั้งสองคนเนี้ยเมื่อคนหนึ่งมีความต้องการอยู่ แต่ไม่ได้ใช้ความทะเยอทะยานหรือ ใช้ การแซงคิว เข้ามา ก็คือเรียงตามลำดับคิวนั่นแหละ อันเนี้ย ผู้ให้และผู้รับ ก็นับว่าเหมาะสม ได้ทั้งของดีและคนไม่มาที่รับนี้ก็เป็นคนดี จึงกลายเป็นว่าผู้ให้ก็ประเสริฐผู้รับก็ประเสริฐเกิดเป็นคนดีด้วยกัน ต่างสงเคราะห์ซึ่งกันและกันอันนี้แหละ จะมีส่วนทำให้การแบ่งสรรปันทานตามคำสอนของพระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าทนัททะมาโนภวังโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เราให้อย่างนี้ แล้วการที่จะเลือกผู้รับที่สมควรแก่ ที่จะให้ของ เลือกเอาผู้ที่มีศีลมีธรรมชื่อว่าเคารพใน บุญของผู้รับ หมายความว่า สัตว์เดรัจฉาน อื่นๆไม่มีศีล ไม่ต้องให้ แต่ว่า บางส่วนของที่ดีบางอย่างมันต้องเลือกเฟ้น ประณีตสะอาดมีรสเลิศ ย่อมสมควรแก่ผู้เลิศนั้น ผู้ที่ประพฤติธรรมและปฏิบัติธรรมผู้มีศีล ยิ่งสูงกว่าคนอื่น ย่อมได้รับแก่ผู้มีศีล แก่คนอื่นเป็นจำนวนมาก ประโยชน์แก่ผู้มีศีลจำนวนมาก อันนี้สมควรที่จะเรียกได้รับสังฆทาน ย่อมมีผลานิสงส์ เกินประมาณ อันนี้เป็นสัตบุรุษในยะแรก ในรูปแบบของคนดี ต่อมาอันดับที่สามก็คือให้ด้วยมือของตัวเราเอง ตกลงว่าการให้ด้วยตัวเราเองเวลานี้ เป็นเวลาของมนุษย์ ภพภูมิของมนุษย์มีมือมีเท้า มีอวัยวะครบสมบูรณ์จึงสมควรแก่การทำทานนั้นด้วย มือของตนเอง ไม่ควรใช้ผู้อื่นทำแทนอยู่เสมอ ถ้าจะใช้ก็ควรใช้เป็นบางครั้งบางโอกาสบางคราวบางเวลาที่จำเป็นนอกนั้นเราควรทำด้วยมือของเราเองเพราะนอกจากจะทำให้เกิดเจตนาที่เป็นบุญ ในขณะนั้นแล้ว ยังประกอบเข้าเป็นในวัฏฏะอันยาวนานนี้เราไม่อาจที่จะได้รู้ว่าจะเกิด ในอนาคตเป็นอะไรหรือไม่ แม้มีอยู่และเราก็สร้างบารมีอยู่ก็ตาม แต่เพื่อป้องกัน ไม่ให้ผิดพลาดพลั้งเผลอควรทำด้วยตัวเอง ประการที่สี่ ให้ โดยไม่ทิ้งไม่ขว้าง ข้อนี้หมายถึงไม่ทิ้งขว้างการให้คือให้อยู่โดยสม่ำเสมอให้อยู่เป็นประจำทำอยู่หนึ่งนิจสมานตตา ประการที่ห้า เห็นผลในอนาคตจึงให้ นั่นหมายความว่าเพราะชื่อว่า ศีล ที่ให้อยู่โดยสม่ำเสมอเนี่ย ทานที่ให้อยู่สม่ำเสมอเนี่ย มันส่งผลให้เกิดในสวรรค์ได้จริงท่านผู้ชมญาติโยมทั้งหลาย แม้เกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นผู้มั่งคั่งบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สิน ชื่อว่าทาน เป็นการขัด ขุดเกลาเพื่อให้จิตใจเราเบาและเกลี้ยงเกลามากขึ้น ตรงนี้ จะนำพาของเราไปสู่ภพภูมิที่เป็นมรรคผลนิพพานได้สัตบุรุษทั้งหลายท่านเชื่อว่าการให้ทานถ้าเป็นทานของอสัตบุรุษ มีตรงกันข้าม มีผลตรงกันข้ามเลย ดังนั้นท่านสาธุชนท่านผู้ชมทั้งหลาย นั่นคือทานของสัตบุรุษรูปแบบแรก การทำดีของสัตบุรุษรูปแบบที่สองจะทำยังไง หนึ่งให้โดยทานโดยศรัทธาสอง ให้ทานโดยเคารพ สามให้ทานเมื่อถึงกาลอันควร สี่ ให้ทาน เพราะ เป็นผู้มีบุญที่จะมารับ ห้าให้ทานเพราะ สมควรแก่ผู้ที่ประพฤติและปฏิบัติ มีจิตอนุเคราะห์ ในขณะนั้น ก็เลยให้ ห้า ให้ โดยที่ไม่กระทบและเบียดบังผู้ใด ในแนวทางอย่างนี้วิสัชนาว่าการให้ในแนวทางของสัตบุรุษคนดีที่เขาทำบุญทำทานกันเนี่ย ให้ทานโดยศรัทธา นะหมายความถึงว่าคนดีทั้งหลาย ให้ทานเพราะเชื่อว่า บุญ เป็นกุศลไม่อดอยาก เป็นผลกรรมว่ามีจริงกัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมไปตามกรรมเนี่ยการกระทำของเรานี่เอง เพราะหัวใจของเศรษฐีคือเป็นผู้ให้ หัวใจของผู้ยากไร้คือตระหนี่ หัวใจของเศรษฐีคือผู้ให้ ท่านแล้วย่อมเป็นผู้ที่มั่งคั่งมากด้วยโภคทรัพย์มากมาย ผู้ใดที่รักษาศีลก็จะสวยงามใช่ไหม อยากสวยให้รักษาศีล อยากมีอยู่มีกินให้แจกทาน อยากมีมิตรบริวาร จงมากด้วยน้ำใจ ถ้าหากว่า น่าดูน่าเลื่อมใส ท่านทั้งหลาย ผลของทานก็ย่อมเกิดขึ้นอันเลิศ ให้ทานโดยเคารพ ไม่ว่าจะด้วยกิริยาใดๆ ต้องนอบน้อม ครั้นให้แล้ว เคารพในบุญนั้น อนุโมทนาในบุญนั้นมีโภคทรัพย์มีลูกมีหลานมีทาสกายาภรรยาคนรับใช้บ่าวรับใช้ เป็นเคารพเชื่อฟัง ทั้งหมด เมื่อถึงเวลาอันควรที่จะควรให้ แก่การที่จะให้ทาน ย่อมเป็นผู้ที่มั่งคั่งมีทรัพย์ นะไม่อับจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งขออนุญาต เรียนเชิญเจริญพรสดับตับฟังตรงนี้เป็นสำคัญเนี่ย คำว่า ให้บุญตามกาลอันควรน่ะ ในที่นี้ กาลทาน กาลทานในที่นี้น่ะพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ทรงตรัสไว้ในกาลทานสูตร ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านกำลังจะเรียนและเจริญพรว่าท่านทั้งหลาย กฐินทาน กฐินการ บุญเฉพาะเจาะจงลงเป็นเฉพาะการ ทาน ก็เป็นกาลทาน ไม่ได้เกิดขึ้นทุกวี่ทุกวันทุกเดือนแต่ปีหนึ่งเกิดขึ้นครั้งหนึ่งโยม นั่นก็เรียกว่ากาลทานกฐินทาน ในที่นี้กำลังจะประมวลมาให้ฟังในกาลทานสูตร ไปเลี้ยงข้าวปลาโภชนาอาหารเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในงานกฐินสามัคคีทุกวัด ใกล้บ้าน แต่ถ้าหากว่าเมื่อเหลือล้นโยม20 ตุลาวันอาทิตย์ที่20 ตุลา มาวัดปากดง คนจะมากจะน้อยก็ตามนี้แหละประมาณไม่ต่ำกว่า100ไม่มากเกินนี้ หรือเป็นร้อยเป็นพันก็อยู่ที่ท่าน ทำโรงทานกาลทานกัน บุญจำเพาะเจาะจงลงในไตรมาส3 เดือนที่พระท่านอยู่ท่วนไตรมาส3 เดือนจำพรรษาอยู่ได้ ดังนั้น ในกาลทานเนี่ย ในกาลทานสูตรพระองค์ทรงตรัสไว้มีอยู่5 ประการ การให้ทาน ประการแรกก็คืออาคันตุกะทาน แปลว่าผู้ที่ไปมาหาสู่ ผู้มาใหม่ ย่อมไม่รู้จักสถานที่ไม่รู้จักบุคคลไม่รู้จักถิ่นที่ พื้นที่ดีเท่ากับเรา ก็ขับต้อนรับขับสู้ด้วยจิตใจเอื้ออาทรเกื้อกูลต่อกันและกัน ดี 2 คามิกทานทานที่ให้แก่ผู้ที่เตรียมเนื้อเตรียมตัวที่จะไป ซึ่งถิ่นอื่นที่อื่นสัตบุรุษทั้งหลาย ก็สงเคราะห์อนุเคราะห์ซึ่งกันและกันให้อยู่ตรงนี้ ต่อไป นะ ได้สองอย่างดังนั้น ในวาระโอกาสนี้ เดี๋ยวจะมาต่อให้ตามสมควรแก่กาลเวลาในอันดับต่อไป